สวัสดีครับ eFootballHAha ครับผมวันนี้สวัสดีปีใหม่กันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการจัดแผนครับผมการจัดแผนการจัดทีมยังไงให้เก่งขึ้นนะครับผมนี่ครับวันนี้ก็จะมาในแผนที่ผมชอบมากที่สุดเลยครับ สี่ สอง หนึ่ง สาม ครับมาในสไตล์กองหน้าสามตัวนะครับผมนี่ครับผมจะแนะนำครับว่าจัดตัวยังไงครับ ดูครับว่าสไตล์ไหนควรใช้บ้างครับมาดูกันเลยครับผมว่าผมใช้สไตล์ไหนบ้างกองหน้าครับอย่างแรกครับกองหน้าผมจะใช้เป็น Goal Poacher นะครับนี่ครับเอ็มบัปเป้ผมจะใช้ตัวที่มีความเร็วนะครับแล้วก็ซ้ายขวานี่จะค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะได้ค่อนข้างแทงช่องหลุดใช้ความเร็วของซ้ายขวาเข้าไปยิงเข้าไปเปิดอะไรอย่างนี้นะครับต้องใช้ตัวที่มีความเร็วนะครับแล้วก็ขอเป็นตัวที่มี one touch pass ด้วยนะครับ one touch pass นี่สำคัญมากนะครับ skill นี้ครับสำหรับกองหน้าสามตัวของเราครับเพราะว่าจะได้เบิ้ลคืนจังหวะเดียวให้กลับมาให้กองกลางแล้วก็จะไม่ได้ไปซ้ายขวาอะไรอย่างนี้ครับนี่ครับมาดูครับดูครับนี่ครับปีกซ้ายของเราก็จะให้เป็นเอาเป็นอะไรก็ได้นะครับขอแค่เป็นแบบ prolific winger ตัวหนึ่งครับนี่ครับ prolific winger ตัวหนึ่งแล้วก็ creative playmaker ก็ได้ครับอีกตัวด้านหนึ่งครับตัวซ้ายหรือตัวขวาครับขอเป็นตัวที่มี one touch pass ด้วยนะครับแค่นั้นเลยครับพออาจจะได้เล่นเพิ่มเพิ่มความเล่นง่ายขึ้นเลยครับนี่ครับขอตัวที่มีความเร็วแล้วก็มี one touch pass นะครับนี่ครับประมาณนี้ครับกองหน้าเนี่ยต้องใช้ goal poacher เท่านั้นแหละครับเพราะผมใช้นี่ครับส่วนกองกลางครับกองกลางของเราจะตัวเดียว เอ เอฟ เอ็ม ของเราเนี่ยครับต้องใช้เป็นโคพาเมอร์ครับเป็น hole player ครับพูดผิดครับเป็นสไตล์ hole player นะครับจะใช้ตัวอะไรก็ได้นะครับผมผมไม่ส fix นะครับนี่ครับแล้วก็ ซี ดี เอ็ม อีกตัวหนึ่งของเราจะใช้เป็น Box to Box นะครับเพื่อให้เป็นการวิ่งขึ้นวิ่งลงได้เร็วๆครับนี่ครับ ซี ดี เอ็ม ของเราก็จะเป็น Uncle Man ครับผมโรดี้ของเราจะเป็น Uncle Man นะครับแล้วแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยผมจะไม่ค่อย fix เลยครับว่าใช้ตัวไหนครับอยู่ที่ท่านผู้ชมชอบเลยครับถ้าชอบเกมรับเหนียวๆผมแนะนำให้เป็นแบ็กเกมรับสายบุกนะครับ defensive นะครับแต่ว่าถ้าชอบบุกให้เป็น attack แล้วครับแบ็กสายเกมรุกสายเปิดนี่ครับอย่างเห็นเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนอย่างนี้ครับผมชอบเกมรุกนะครับผมชอบสไตล์ไปเข้าไปเปิดนะครับกองหลังคู่สองตัวผมแนะนำให้เป็นสไตล์บิวอัพนะครับนี่ครับสไตล์บิวอัพมันจะค่อยได้เคลื่อนบอลกันได้นะครับได้ง่ายๆประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้อีกทีนะครับว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวท่านผู้ชมขึ้นรูปให้ครับเดี๋ยวเพื่อการเสียเวลาไปชมกันในเกมกันเลยดีกว่าครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานี่ครับประมาณนี้ครับไปทำตามได้ครับไปเลยครับ let's go ดูครับจังหวะแรกครับพอสโคจังหวะนี้จี้มาทางด้านขวาแล้วสัดจังหวะนี้โอ้โหเข้าได้ยังไงครับหนึ่งศูนย์ครับ โดนแล้วครับนี่ครับแผนอะไรครับดูครับลูกสูตรนะครับแผนนี้มีลูกสูตรครับดูดีๆครับนี่ครับให้มาพาเมอร์แล้วให้มาปัปเป้ซัดจังหวะนี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ดูครับลูกสูตรของผมครับไม่ได้มั่วๆครับดูภาพช้าครับนี่ครับแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม นี่นะครับดูภาพช้านะครับจังหวะแรกครับเอ็มบัปเป้ไหลให้มาเอนโซครับเอนโซเห็นไหมครับช่องพาเมอร์แล้วกด through passing แล้วแทงแล้วก็แทงอีกเบิ้ลจังหวะเดียวเลยนะครับนี่ครับง่ายๆเลยครับ ลูกสูตรของผมแล้วก็ยิงเลยครับ ดูภาพช้ากันแล้วก็หัดไปใช้กันนะครับเบิ้ล เข้าช่องกด through passing เป็นช่องครับนี่ครับเขาเรียกว่าลูกสูตรครับนี่ครับแล้วให้มาจังหวะนี้เนมาหลุดมาท่าทางกราบซ้ายเนมาเนมาปาดมาจังหวะนี้มาแล้วนะซัดโอ้โหบอลฉลับเข้าดูดีครับโอ้โหสองหนึ่งครับ แล้วดูจังหวะนี้ครับเดวิดเดกาเปิดมาจังหวะนี้นะครับ ดูครับให้มาสังเกตครับมันจะเป็นกลางว่างครับเฮลแทงนะครับจังหวะนี้เห็นไหมครับแล้วแทงต่อมาหลุดเลยครับผม ดูครับจังหวะนี้แล้วยิงโอ้โหไม่ยากเลยครับผมนี่ครับ ดูครับสังเกตนะครับถ้าพื้นที่ว่างอย่างนี้เราก็แทงเข้าช่องเลยครับนี่ครับพามือว่างๆดูครับกด through passing แทงแล้วก็เห็นไหมครับมันจะมีกองหลังเขาเข้ามาแล้วก็แทงต่อสิครับอย่างนี้ แล้วก็หลุดเลยครับอย่างนี้เห็นไหมครับเอ็มบัปเป้จะหาช่องอย่างนี้เลยครับ goal poacher ของเรา แล้วก็นี่ครับประมาณนี้ครับดูครับดูครับใครว่าลูกสูตรผมฟลุกครับดูครับแทงแล้วก็แทงต่อเลยครับนี่ครับนี่ไงครับหลุดอีกแล้วครับเอ็มบัปเป้หลุดมาแล้วซัดจังหวะนี้โอ้โหสามเหลี่ยมไปเลยครับดูครับลูกสูตรกันช้าๆครับกดส่งมาแล้วกด through passing เข้าช่องพาเมอร์แล้วกด through passing อีกทีหนึ่งให้เอ็มบัปเป้แล้วก็หลุดเลยครับ แค่นี้เลยครับกดแทงช่องแล้วก็ซัดเต็มข้อเลือกมุมได้เลยครับจังหวะนี้ สามสองครับพลิกแซงแล้วครับจังหวะนี้แล้วฮาพาเมอร์ให้มาเคาะกับเอ็มบัปเป้ครับดูครับจังหวะเดียวครับแล้วให้เห็นไหมครับคุยความเร็วครับซ้ายมาซ้ายมายกมาเอ็มบัปเป้โอ้โหยังไม่ได้ครับจังหวะนี้ดูครับเห็นไหมครับเราจะพยายามเบิ้ลออกข้างเบิ้ลออกซ้ายขวานะครับเราจะไม่เล่นบ่อยครับดูครับให้มาจังหวะนี้หนึ่งสองนี่ครับแล้วให้มาพาเมอร์ให้มาเอ็มบัปเป้ ดูสิครับแผนนี้ <laughs> ไม่ธรรมดาครับดูครับจังหวะนี้ภาพช้า ดูครับให้มาเอนโซเอนโซเห็นไหมครับเคาะออกซ้ายแล้วเข้ากลางมาให้เอนโซเอนโซเคาะจังหวะเดียวแล้วเอ็มบัปเป้เห็นไหมครับ one touch pass เคาะจังหวะเดียวแล้วครับเคาะจังหวะเดียวต่อเห็นไหมครับแล้วซัดเห็นไหมครับ ต้องมี one touch pass นะครับเห็นไหมครับผมแนะนำเลยครับ ทุกตัวแบบกองหน้าสามตัวข้างบนนี้ต้องมี one touch pass บอกเลยว่าสุดยอดครับ ดูครับสี่ประตูต่อสองไปเลยครับจังหวะนี้เป็นไงครับเอ็มบัปเป้ยิงคนเดียวสี่ลูกแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหสุดๆครับ ผมแนะนำ แผนนี้เลยครับต้องลองไปลองใช้กันนะครับผมตามที่ผมบอกเลยครับถ้าเล่นไม่เข้ามือยังไงก็เดี๋ยวเอาแผนอื่นมาให้รับชมกันนะครับนี่ครับจังหวะนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ รีอย่างนี้ก็น่าจะออกไปที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับเดี๋ยวจะมาแนะนำแผนใหม่ครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปลองใช้กันได้ครับวันนี้ก็ลาตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ